สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ สามยอดวาไรตี้ค่ะ รายการวาไรตี้ทอล์กนะคะ ที่จะชวนคุณผู้ชมเนี่ยมาพูดคุยถึงเรื่องราวที่น่าสนใจ เพื่อเป็นการจุดประกายไอเดียจากสิ่งต่างๆ รอบตัวคุณผู้ชมนะคะ ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ประสิทธิภาพสูงสุดจนบางทีเนี่ยคุณอาจจะนึกไม่ถึงคาดไม่ถึงเลยก็ว่าได้ค่ะ อยู่กับดิฉันนะคะ เป็นเพลงที่ตาโสพลรัตน์ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมรายการ สามยอดวาไรตี้ได้ สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็นทางสถานีวิทยุเสียงสามยอดก็ได้ค่ะ ยังไงก็ต้องขอทักทายสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังในทุกๆช่องทางเลยค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเกษตรกันค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าอาชีพการเกษตรเนี่ยโอ้โห อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าในยุคนี้เนี่ยจะเป็นยุค ห้าจี แล้วก็ตาม เด็กๆรุ่นใหม่ก็ยังให้ความสำคัญแล้วก็ยังให้ความสนใจในเรื่องของการทำเกษตรกรรมอยู่ไม่น้อยเลย แต่คงจะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าในยุคนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีมีนวัตกรรมมาช่วยทุ่นแรงหรือว่าพัฒนาเกษตรกรรมของเราเนี่ยให้ก้าวไกลพัฒนาไปได้ยิ่งขึ้นนะคะ และวันนี้ค่ะเพลงได้รับเกียรติมากๆเลยนะคะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธีรศักดิ์ศรีมิตรรุ่งโรจน์นะคะ อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวันนี้ มีนวัตกรรมที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับข้าวสารมาฝากกันด้วยนะคะ อาจารย์อยู่ข้างเพลงแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเพลงสวัสดีครับ
อาจารย์คะ นวัตกรรมวันนี้ที่บอกว่าเกี่ยวกับข้าวสารนี่ เป็นนวัตกรรมอบแห้ง แล้วก็เป็นเคลือบสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
มันคืออะไรเหรอคะอาจารย์
อ่าจริงๆแล้วไอ้นวัตกรรมตัวเนี้ยจริงๆอ่าประประเด็นแรกที่เราเราเราเริ่มจะทำนวัตกรรมตัวเนี้ยเราได้โจทย์มันคือว่าเนื่องจากว่าข้าวสารมันราคาตกต่ำณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ อื ม
เราก็ต้องการสร้างมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
ทีนี้การสร้างมูลค่าเพิ่มตัวเนี้ยเราก็มองหลายๆประเด็นด้วยกันหนึ่งประเด็นที่เรา อ่านำมา พัฒนาในตัวเนี้ยคือเราใช้สารเคลือบลงไป
คือ คือ คือในเมล็ดข้าวเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีนวัตกรรมที่มาเคลือบไว้ไม่ให้สารมันถูกทำลายไปใช่ไหมคะ
อ่าอ่าใช่ อ่าใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราทานเราก็จะได้รับสารต้านอนุมูลอิสระ เราจะแบบผิวดีขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าใช่ฮะ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วการทำงานของเครื่องนี้นี่ทำยังไงคะ
การทำงานก็ง่ายครับใช้แค่ลมร้อนนะครับทำเป่าเข้าไปในเครื่องทำให้ข้าวสารเกิดการเต้นแต่นวัตกรรมตัวเนี้ยถ้าเกิดเป็นระบบทั่วไปเนี่ยเราจะใช้ลมร้อนแต่เครื่องตัวเนี้ยเราใช้ระบบการให้ความร้อนด้วยใช้อินฟราเรดเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการเคลือบอบเนี่ยก็จะดีกว่าถ้าถ้าเทียบกันในมิติเรื่องการระยะระยะเวลาในการเคลือบอบแห้งเนี่ยการใช้สารอ่าอินฟราเรดเนี่ยจะทำให้ระยะเวลาในการอบแห้งเนี่ยสั้นลงพอสั้นลงก็หมายถึงว่าอะไรครับเราประหยัดพลังงาน
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม เมื่อก่อนนี่ อ่า แบบดั้งเดิมเนี่ยค่ะใช้เวลาในการอบในการทำกว่าจะได้ข้าวสารเนี่ยนานแค่ไหนคะ
ครับ อ่า ถ้าเทียบที่ปริมาณนะครับปริมาณสัก
ค่ะ
ห้า กิโลเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งครั้งต่อการอบแห้งเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาที
อ๋อ
แต่พอเรามาใช้อินฟราเรดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ตกประมาณสักสิบ
นวัตกรรมนี้
สิบนาที เพราะนั้นมันมันหาย
โอ้ ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
เวลาเนี่ยเออใช่อ่าครึ่งหนึ่งเลย เพราะนั้นมันก็จะประหยัด
อ๋อ
พลังงาน สูงขึ้นครับ
แล้วทีนี้ก็คือได้สารอาหารที่มันครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไอ้ตัวที่บอกว่าเคลือบไอ้สารต้านอนุมูลอิสระมันเคลือบยังไงอะคะ
อ่าการเคลือบเนี่ยคือเราใช้พวกสารสมุนไพรในบ้านเราเนี่ยแหละเพราะอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างอ่าขมิ้นชัน
ค่ะ อ๋อ
อัญชันอะไรพวกนี้เพราะว่าพวกนี้มันมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะแล้วก็
ค่ะ
อ่าคนทั่วไปนิยมทาน
อืม
เพราะว่าเราต้องการเจาะกลุ่มผู้บริโภคที่อ่ารักสุขภาพอย่างผู้สูงอายุ
ค่ะ อืม
แล้วก็ผู้ป่วยบางบางโรคที่
ค่ะ
ที่ถ้าเกิดได้รับสารตัวนี้เพิ่มเติมจะทำให้เขารู้สึกว่าอ่าแข็งแรงขึ้นอะไรพวกนี้อ่า
แข็งแรงขึ้นแล้วก็สู้กับโรคร้ายได้ดีขึ้น
ใช่
โอ้โห
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการช่วย ทั้งในเรื่องของ อาความสวยงาม แล้วก็ช่วยเรื่องของรักษาโรคด้วย
อืมฮึ
แล้วทีนี้นวัตกรรมแบบนี้ค่ะ มันมีอุปกรณ์มีวัสดุที่ต้องใช้อะไรบ้างล่ะคะอาจารย์
อ่าอุปกรณ์หลักๆนะครับก็ ระบบอินฟราเรดก็คือเราใช้หลอดหลอดอินฟราเรดในการให้ความร้อนแล้วก็พัดลม
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วยทำให้ข้าวในระหว่างการอบแห้งเนี่ยมันเต้น
อ๋อ
แล้วก็ระบบการพ่นสารเคลือบลงไป
เต้นยังไงคะ
<laughs> อ่ะอันนี้ <laughs> ต้องต้องถาม
ค่ะ
<laughs> ข้าวมันจะเกิดอ่าเขาเรียกว่าเทคนิค fluidization นะครับคือจะทำให้ข้าวเนี่ยมีลักษณะอ่าคล้ายๆกับของไหล
อ๋อ ค่ะ
เออมันจะเต้นคลุกเคล้าอยู่ในนั้น
คือมันจะเหมือนป๊อปคอร์นหรือเปล่าคะที่มันจะแบบเด้งขึ้นมาป๊อปขึ้นมาอ๋อ
ครับผม อ่าลักษณะครับมันจะเต้นเต้นขึ้นเต้นลงเต้นขึ้นอ่าลักษณะคล้ายๆประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วทีนี้เนี่ยต้นทุนในการผลิตใน อ่านวัตกรรมตัวนี้เนี่ยสูงไหมคะอาจารย์
อ่าถ้าที่เครื่องณปัจจุบันเนี่ยที่ขนาดกำลังการผลิตสักห้ากิโลกรัมต่องวดเนี่ยเราใช้ต้นทุนสัก
ค่ะ
สี่แสนโดยประมาณนะครับเมื่อสัก
อืม
สองปีที่แล้วนะแต่พอมายุคนี้อาจจะต้องปรับเพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้นเพราะว่าเหล็กเหล็กอะไรพวกนี้ราคามันก็สูงขึ้นนะครับ
ค่ะ อ๋อ อืมสี่แสนนี่หมายถึงว่าทำต่อครั้งได้ห้ากิโล ใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะใช่ครับต่อครั้งห้ากิโลที่สิบนาทีเพราะนั้นวันหนึ่งแล้วก็แล้วแต่เรา
ต่อครั้งได้ห้ากิโล อ๋อ เราสามารถรันได้ตลอดไม่ต้องพักเครื่อง
ใช่ ใช่รันได้ตลอดแล้วทีนี้ก็อยู่ที่ว่าถ้าเกิดเราต้องการดีไซน์ระบบให้เป็นแบบอบแบบต่อเนื่องก็ได้
โอ้โห ค่ะ
ก็จะมีวิธีการออกแบบอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งมันไม่ไม่สามารถอ่าไม่จำเป็นจะต้องอบเป็นงวดแล้วอบแบบต่อเนื่องเลยว่าต้องการที่สิบตันต่อวันสมมติ
อืม ค่ะ ปริมาณเยอะ
เออแล้วก็อบไปเลยแบบต่อเนื่องอ่าก็อยู่ที่การออกแบบอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อันนี้ก็แล้วแต่สเกลของโรงงานอืม
อ่า ใช่สเกลของโรงงานใช่
แล้วอย่างนี้เนี่ยค่ะอาจารย์ค่ะนวัตกรรมตัวนี้เนี่ย ตอบโจทย์อะไรบ้างสำหรับอุตสาหกรรมนี้
อ่าตอบโจทย์คือว่าหนึ่งปัญหาหลักคือว่าข้าวตกต่ำ
ค่ะ
อ่าคือว่าถ้าเกิดเราเอาสารเคลือบลงปุ๊บเนี่ยมูลค่ามันสูงขึ้นเพราะว่าเราจับกลุ่มผู้บริโภคที่อ่ามีศักยภาพนิดนึงคือว่าอยากอยากดูแลสุขภาพตัวเองรวมถึงกลุ่มผู้ผู้ผู้ป่วยที่เมื่อกี้ได้แจ้งที่ที่ที่เล่าให้ฟังคือว่าเออถ้าเกิดอ่าได้รับสารตรงนี้เพิ่มเข้าไปจะทำให้เขามีสุขภาพดีขึ้นอะไรพวกนี้เพราะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าการการแก้ปัญหาคือสองสองกลุ่มนี้หลักๆก็คือครับที่ที่เราที่เราต้องการนะครับ
อืมคือจริงๆเนี่ยในเมล็ดข้าวมีพวกสารอาหารแร่ธาตุต่างๆค่อนข้างสูงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ทีนี้วิธีการที่เราทำแบบดั้งเดิมเนี่ยมันทำลายถูกไหมคะอาจารย์
อืม ใช่พอโดนความร้อนก็จะลดลงลดลงไปในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราเอาพวกนี้กลับเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะจะทำให้มันมีคุณภาพดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
อืมแล้วนวัตกรรมตัวนี้นี่ถือว่าแบบอยู่จุดสูงสุดหรือยังคะมันจะสามารถพัฒนาจุดไหนไปต่อได้อีกไหมคะ
ก็ยังไปต่อได้อีกครับ อ่าเครื่องตัวนี้จริงๆถ้าเกิดเรามองไปอีกเวนึงเลยนะ
ค่ะ
คือแยกจากตัวข้าวสารไปปุ๊บเนี่ยเราอาจจะเอาเครื่องตัวนี้ไปเคลือบพวกเมล็ดพันธุ์ที่เราต้องการยืดอายุ
อืม ค่ะ
เออก็เนี่ยคือคือที่คือเทคนิคมันมันใช้ใช้หลักการเดียวกันเพียงแต่ว่า Product ที่เราจะ feed เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นอะไรแล้วก็เอาตัวนี้ไปแอปพลิเคชันปรับปรุงได้
อื
อ่า
มคือสมมุติว่าเรามีเมล็ดข้าวโพด
อืมฮึ
เมล็ดทานตะวันหรือเป็นธัญพืชต่างๆก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวกันก็คือซื้อครั้งเดียวก็คือคุ้มเลยใครที่มีทั้งข้าวมีทั้งธัญพืชใช่ไหมคะแล้วนอกจากพวกข้าวสารธัญพืชแล้วมีอะไรที่สามารถทำได้อีกไหมคะ
ใช่ ใช่ อ่า ใช่ใช่ คุ้มเลยอ่า ครับ ครับ อ่าพวกวัสดุที่เป็นเม็ดทั่วๆไปที่เม็ดในที่นี้คือต้องเป็นเม็ดแบบที่อ่าค่อนข้างใกล้เคียงกันขนาดใกล้ๆเคียงกันเนี่ยก็สามารถใช้เครื่องตัวนี้ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม ตัวนี้เนี่ยมีการที่จะขายออกไปให้เกษตรกรใช้บ้างหรือยังคะ
อ่ามีสอบถามเข้ามาอยู่ประปรายเอ่อแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิด
อ๋อ ค่ะ
มองในทางภาคการเกษตรเขาอาจจะมองว่าอาจจะต้อง มีต้นทุนนิดนึงอะไรเงี้ยก็อาจจะยังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ
อืม อืมเพราะว่าก็เป็นถือว่าเป็นการลงทุนแต่ถ้าเกิดว่าในระยะยาวนี่ก็ถือว่าคุ้มใช่ไหมคะเครื่องหนึ่งนี่มีอายุการใช้งานนี่ยาวนานประมาณ
อ่าฮะ ครับ คุ้ม ครับผม โอ้เป็นสิบปีครับ
โอ้
ใช้งานง่ายแล้วก็ทนด้วยเพราะว่าถ้าเหมือนก็หลอดขาดถ้าหลอดขาดหลอดไฟแล้วก็แค่เปลี่ยนแค่นั้นเอง
ก็เปลี่ยน อื
ต้นทุนมีแค่นั้นครับ
มอย่างนี้นี่อาจารย์เกิดแบบเครื่องมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยก็คืออาจารย์ก็ดูแล
ก็ service ได้ครับจริงๆก็สามารถ
อ๋อ
service ได้ก็เหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนหลอดธรรมดาแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
แล้วอย่างนี้สมมุติว่าแบบเอ้ยเนี่ยเป็นเกษตรกร ปลูกข้าว
ครับ
ทำโรงสีอยากจะพัฒนาให้มันแบบอัปเกรดทันสมัยขึ้นทันกับยุค
อืม
ห้าจี อ่ะอยากซื้อนวัตกรรมอาจารย์ลงทุนสี่แสนไปนานแค่ไหนกว่าจะคุ้มทุนคะ
ผมว่าไม่เกินปีครึ่งอ่ะคุ้มทุนนะฮะไม่เกินปีครึ่งนะใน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 ขนาดกำลังการผลิตที่ห้ากิโลที่ที่เมื่อกี้บอกนะครับแต่ถ้าเกิดมากกว่านั้นผมมันไวกว่านั้น
อืม ก็คุ้มนะคะ ค่ะ
refund เร็วกว่าใช่ไหม
อ๋อ ถ้าเกิดมากกว่านั้นก็อาจจะ
อ่าคุ้มทุน
มากกว่าสี่แสนถูกไหมคะก็คือถ้าเป็นสเกลใหญ่ก็คือลงทุนเยอะก็คือจะคืนทุนเร็วเพราะว่าเครื่องก็ทำงานได้ตลอดเวลาแล้วก็ลดจำนวนคนทำงานด้วยไหมคะอาจารย์
ใช่ อ่าฮะ อืม อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่ฮะก็แค่ใช้แค่คนเดียวครับกดปุ่มเปิดปิดแค่นั้นเอง
อืม โอ้ยทำไมมันง่ายขนาดนี้ แล้วสมัยก่อนนี้ต้องใช้กี่คนคะในการทำ
ครับ อ่าสมัยก่อนขั้นต่ำก็ต้องสามคนนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือประหยัด
ขั้นต่ำนะครับ
ค่าจ้าง
ครับผม
ไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้ประสิทธิภาพของคุณภาพข้าวเยอะขึ้น
อ่าฮะ อืม
ได้ประสิทธิภาพการทำงานที่มันมันชัดเจนเป็นมาตรฐานมากขึ้นด้วย
อืม ครับ
นวัตกรรมตัวนี้มีการวิจัยอะไรมาบ้างไหมคะ
อ่าตีพิมพ์ในวารสารก็สักประมาณสักสามฉบับครับผม
อืม
แล้วก็ล่าสุดนี้เราก็ไปได้รับรางวัลด้วยนะ ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของทางมหาวิทยาลัย แล้วก็ตอนนี้กำลัง แข่งขันระดับประเทศต่อตอนนี้เราเข้าไปอยู่ใน
โอ้โห
สี่สิบ สี่สิบ ทีมของระดับประเทศแล้ว กับการแข่งขันในภาคอุตสาหกรรมเกษตรนี่ครับ
ค่ะ ก็คือว่าทั่วประเทศ
ใช่ทั่วประเทศเรามาไฟท์กันครับ
เป็นนวัตกรรมเดียวกันไหมคะอาจารย์
อ่าฮะ อ่าไม่ใช่ครับภาคภาคภาคการเกษตรทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเป็น product อะไรอ่า
อืม ก็คือเกี่ยวกับการเกษตรทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะข้าวสารอย่างเดียวละ
ใช่ครับ ใช่ครับการเกษตรอย่างเดียวทั้งหมด
อ๋อ คิดว่า จะได้รางวัลไหมคะ
ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับ
<laughs> อืม ไม่ธรรมดานะคะ
อ่า ค่อนข้างมั่นใจอยู่
ค่ะ แล้วคือตัวนี้เนี่ยค่ะ มันสามารถที่จะแบบตอบโจทย์ แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของการผลิตข้าวได้จริงๆใช่ไหมคะอาจารย์แบบ
ใช่ครับ
เพิ่มความมั่นใจให้กับเกษตรกรที่รู้สึกว่าเอ้ยน่าเริ่มน่าสนใจแล้วอยากจะซื้อและอาจารย์เพิ่มความมั่นใจให้เขาหน่อยค่ะว่าซื้อไปแล้วคุ้มยังไงคะ
อ่า ก็คุ้มอย่างที่เมื่อกี้แจ้งไว้ก็คือว่าหนึ่งอ่ะมันมีประสิทธิภาพสองเราเพิ่มมูลค่าได้
ค่ะ
แล้วก็ถามว่ามันสามารถใช้งานได้จริงไหมคือ อย่างที่เมื่อกี้บอกไปก็คือว่าเออเราตีพิมพ์ในวารสารแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็มี product ออกให้เห็นด้วย แถมเราแข่งขันแล้วนี่ความหมายคือในการแข่งขันนี่เขาต้องมองว่า
ค่ะ
product เนี่ยมันทำได้จริง
อื
เออซึ่งเราก็ได้รางวัลที่หนึ่งระดับมหาวิทยาลัย
ม แล้วอย่างนี้เนี่ยคุณภาพของ เอ่อตัวข้าวสารที่เราที่เราเอามาทำนวัตกรรมตัวนี้เปรียบเทียบกับข้าวสารแบบเดิมมันแตกต่างกันยังไงบ้างในในความชัดเจนที่แบบว่าอะลอง
ครับ อ่าถ้าถ้าเราเปรียบเทียบนะก็คือว่าอย่างข้าวปกติเราเรากินก็คืออะไรครับก็เป็นข้าวสารที่เราขัดผิวไปแล้ว
แนะนำคุณผู้ชม ค่ะ
การขัดผิวก็ทำให้สารมันสูญเสียไปแล้วบางบางบางส่วน
อืม
แต่ถ้าเกิดข้าวข้าวสารเคลือบเนี่ยเราก็ได้สารที่เราต้องการ contact กลับไปที่ผิวเนี่ยคืออย่างตัวขมิ้นชันก็มีพวก
ค่ะ
สารที่มีประโยชน์มากมายเลยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราเทียบกันเนี่ยตัวข้าวที่เคลือบเนี่ยมันมีประโยชน์สูงกว่าแต่เรื่องของรสชาติเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่า
ค่ะ
ผู้ผู้บริโภคชอบในรสชาติไหนถ้าอย่าง
อย่างนี้หน้าตามันจะออกเป็นเหมือนข้าวกล้องไหมคะอาจารย์
อ๋อไม่ใช่ครับมันก็เป็นข้าวสารเนี่ยแหละที่เราเคลือบ
เป็นเหมือนข้าวขาวแต่ว่าถูกเคลือบ
เออเป็นเหมือนข้าวขาวแต่เราเคลือบผิวใช่ใช่
อ๋อเหรอคะแล้วแล้ว texture เวลาทานมันต่างกันยังไงคะ
อ่าใช่ texture คือเราจะได้ texture เหมือนกับข้าวสวยแต่เราจะได้กลิ่น
อ๋อ
เออกลิ่นของตัวสมุนไพรที่เราเคลือบลงไปอย่างตัวขมิ้นชันเราก็ได้กลิ่นมันโชยโชยเข้าจมูกเวลาเราทาน
อ๋อ อ๋อคือเราสามารถที่จะใช้สมุนไพรที่นอกเหนือจากวิตามินที่อยู่ในข้าว
อ่า ใช่เติมลงไป
เคลือบไปอีกเติมไปอีกอยากได้วิตามินอะไรอยากได้สมุนไพรตัวไหนก็เคลือบมันเข้าไปอีกอย่างเงี้ยเหรอคะเฮ้ยแล้วอย่างนี้
ใช่ ใช่ อ่า ครับ ครับ
เวลาเวลาทานนี่ก็คือเราก็สามารถที่จะขายแยกไปได้หลากหลาย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าอย่างอย่างขมิ้นชันก็คืออบมาปุ๊บก็จะกลายเป็นสีเหลือง
โอ้โห อ๋อ
เออเวลาเราหุงให้ออกโทนเหลืองๆนิดนึงถ้าเป็นอัญชันก็สีม่วง
ค่ะ
ก็ออกโทนสีม่วงๆเวลาเราหุงสุกนะครับมันจะออกอ่อนๆนะเนี่ยทีนี้ถ้าเกิดอยากให้สีเข้มสีอ่อนเนี่ยตรงนั้นมันมันทำได้หมด
อืม อืมก็อยู่ที่ว่าเราใส่สมุนไพร
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่าส่วนอ่าส่วนผสมอัตราส่วนอย่างไรอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเกษตรกรที่ดูอยู่นะคะสนใจ
อืม
อยากจะมาดูนวัตกรรมก่อนได้ไหมคะมาศึกษามาทำความเข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจมาได้ที่ไหนคะอาจารย์
อืม ก็สามารถมาติดต่อได้เลยครับที่ภาควิชาวิศวกรรมขนถ่ายวัสดุและโลจิสติกส์นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับอันนี้เบื้องต้นติดต่อได้เลยครับ
อืม อ๋อก็คือมาหาอาจารย์ได้เลยใช่ไหมคะ
ทุกอ่า อ่าครับผมมาหาผมได้เลยครับ
อ๋อแล้วถ้าเกิดอยากจะดูการทำงานของนวัตกรรมตัวนี้ค่ะมีแบบว่าใน YouTube หรือว่ามี
อ๋อมีครับ
อ๋อต้องเสิร์ชว่าอะไรคะ
สามารถ search ก็เครื่องเคลือบข้าวสารต้านอนุมูลอิสระนะครับก็ keyword เนี้ยเดี๋ยวเจอครับ
โอ้โห ผลตอบรับในการใช้เครื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีนะครับผลตอบรับดีมากเออก็อย่างอย่างที่แจ้งไปมีมีคนถามมาอยู่ตลอดเวลาแต่อาจจะในในช่วงที่มันมันเป็นช่วงโควิดนะครับช่วงนั้นก็เลยแบบห่างๆกันไปนิดนึงแต่หลังจากนี้มันเริ่มดีขึ้นผมว่าที่ติดต่อไว้อาจจะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
contact กันมาหรืออาจจะได้เพิ่มก็ได้ครับผม
นวัตกรรมตัวนี้เนี่ยอาจารย์ทำสำเร็จมานานหรือยังคะ
ตัวครั้งแรกเลยที่เริ่มทำเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะปีห้าเก้า
ค่ะ โห
เออแล้วเราทำมาเนี่ยประมาณสักสาม สาม generation แล้ว
โอ้โห
และและตอนนี้นี่คือ gen ล่าสุดซึ่งเราเพิ่งทดสอบเสร็จไปอีกอีกหนึ่ง gen อ่าฮะ
ค่ะ ห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกปี
ก็พัฒนามาตลอดนะครับ ครับ
ก็คือเพิ่งสำเร็จในปีนี้เหรอคะ
อ๋อ จริงๆมันสำเร็จตั้งแต่ปีแล้วทีนี้ทำให้มันดีขึ้นไปเออให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
ก็ค่อยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ อืมแล้วก็ยังไม่หยุดอยู่เท่านี้นะคะอาจารย์บอกว่านวัตกรรมตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะพัฒนาไปต่อนะคะเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมการเกษตรของเราให้สูงขึ้นเหมาะกับยุค
ครับ ครับ
ห้าจี แบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
อือหืออ่ะอาจารย์คะอยากจะให้แบบอาจารย์ฝากอะไรให้กับเกษตรกรคนที่แบบดูอยู่ตอนนี้ทั้งทั้งยุคที่เคยแบบเป็นแมนนวลแบบดั้งเดิมกับเกษตรกรยุคใหม่อะค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากคือว่าถ้าสนใจอยากได้ข้อมูลหรือรายละเอียดในมิติอื่นรวมถึงเครื่องตัวนี้ด้วยก็สามารถติดต่อได้ทางภาควิชาก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเราสามารถพูดคุยกันก่อนได้ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ผลิตภัณฑ์อื่นสมมุติอะไรเงี้ยถ้าเกิดเครื่องตัวนี้มันสามารถตอบโจทย์ได้ก็แหละเรามาสามารถพูดคุยหรือจูนให้มันลงตัวแล้วเรามาเรียนแลกเปลี่ยนกันได้ดีไซน์ดีไซน์กันเพิ่มเติมได้ตรงนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ มาแลกเปลี่ยน อื ม โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มาช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตรเนาะแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรคนยุคใหม่ด้วย
ครับ เทคโนโลยีคือ มันเปลี่ยนไปค่อนข้างไวเออเพราะว่าถ้าเกิดเราทำอะไรแบบดั้งเดิมพวกนี้มันก็สุดท้ายแล้วเราจะช้ากว่าเขา
อืม อืม
เออแต่สิ่งที่เราที่ผมเห็นนะสิบปีที่ผ่านมาที่อยู่กับที่เนี่ย
ค่ะ
เอ่อเทคโนโลยีทุกอย่างในในทุกแวดวงวิชาการเนี่ยมันไปได้อย่างรวดเร็วมากเพราะว่า โลกมันออนไลน์แล้วครับเราสามารถ
ค่ะ
search หาข้อมูลได้อย่างรวดเร็วอยากได้ข้อมูลตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ดึงดึงมาแล้วก็พัฒนา product ไว้ได้อย่างรวดเร็วครับอ่า
อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประโยชน์เป็นประโยชน์ในยุคของ ห้าจี แบบนี้นะคะ ที่เป็นการพัฒนาเพิ่มผลผลิตประหยัดเวลา แล้วก็ทำให้อุตสาหกรรมการเกษตรของคุณเนี่ยมีผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น แต่ใช้เวลาลดลงได้นะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธีรศักดิ์ ศรีมิตรรุ่งโรจน์นะคะ อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์นวัตกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับเราแล้วก็คุณผู้ชมขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะครั้งต่อไปนะคะ เราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆนะคะ มาพูดคุยมาแนะนำมาฝากคุณผู้ชมอีกบ้างนะคะ ต้องติดตามให้ดีเลยค่ะ ในรายการสามยอดวาไรตี้ วันนี้เพจต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ